สบายด
ครอบครัวนางจันสมรบ้านหัวเมืองใต้สวรรณเขตอุโปโมทนา
ีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนนะจ้า พากันมา
20,000 กีบสาธุเด้
ไหว้พระธาตุเมืองเก่านะจ้าพี่น้อง
อ เทพทวยไทยเทวราชอินตาเทวบุตรทั้งสี่ธรณีอยู่ใต้นางน้อย
มาไหว้พระธาตุ ศรีโคตรบองนะจ้าพี่น้อง
ขอให้หลิงลงมามนุษย์พ้นภายใต้กมโมทนาน้อมดอมศรัทธาที่ได้อ่านเสียงไว้นี้ ให้มีแต่ความสุขความเจริญกากุ้งหงเฮืองปราศจากทุกโศกโรคภัย นึกคิดสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นสมดังมโนรสปรากฏในเมืองคนอย่าตกจนเงินใช้แพ้สบายหรือสอยทั้งนินซอยน้อยสั่งมโนในใจหวังอยากได้หยังให้ลังล้นอย่าจนให้คุสุแนวด้วยแม่เด้
ปูเป้กับอาเพิ่นพากันมาไหว้
อให้มีแต่ความสุขความเจริญกากุ้งหงเฮือง
พระธาตุศรีโคตรบองนะจ้าพี่น้อง
สาธุ
หรือว่าธาตุเมืองเก่า
อันนี้กับศรัทธา
อยู่ตัวเมืองท่าแขกนะจ้าพี่น้อง
ทางแขวงสวรรค์นี่ก็ได้เดินทางมาก็มากหน้าหลายตาแล้ว
เบิ่งสิชม ให้ FC พี่น้องทุกคนได้มาเบิ่งนำกันเด้อ
เลยจับแขนลูกจูงแขนหลานเข้ามาผูกคอต่อแขนทางผามไส้ของเฮานี้
มารับชม เบิ่งพี่น้อง แล้วก็มี
อันนี้ก็แม่นผามไส้วัดพระธาตุศรีโคตรตะบองของเฮาเอง
ข้างนอกก็จะมีขายเสื้อผ้า ขายของอยู่ของกินนะจ๊ะพี่น้องก็ตามฮีตคองประเพณีนี่แหละ
อันหรือว่าอยากจะมาบูชาดอกไม้ธูปเทียนขึ้นกราบสักการะบูชาองค์พระธาตุ
ทุกๆปีจะมี อีก หนึ่งครั้งนะพี่น้องทุกๆปีจะมีงานแบบนี้หนึ่งครั้งนะจ๊ะพี่น้อง
ก็ขอเฮียนเชิญเจริญพรอันนี้มาอีกแล้วแก้วเก่นสถา ทานติ๊ก นางดาวัน
เพิ่นขึ้นมา
บ้านรัตนลังสีใต้เมืองไกสอนแขวงสวรรณเขตจำนวนปัจจัย50,000
กราบไหว้พระธาตุนะจ๊ะพี่น้อง
กีบ 50,000 กีบสาธุ
พี่น้อง
ให้กากุ้งหงเฮืองประสบผลสำเร็จในหน้าที่การงาน
เพิ่นยังบ่ได้เปิดทางให้เข้ามาพี่น้อง
ขึ้นทางเหนือลงทางใต้ไปทางใดอย่ากล้าอย่าคองให้ข้าแก้วเซิกศัตรูหมู่มานบ่อยพบอันหานบ่อยพานอันหาย
อันนี้ยังบ่ได้ฮอดมื้องานแท้เด้อจ้ะพี่น้อง เพราะว่า งาน จริงเพิ่นกะเบิดประมาณวันที่ 28 หรือวันที่ 28เด้อจ้ะพี่น้อง
ให้มีแต่ความสุขความเจริญในหน้าที่การงานในครอบในครัวเด้
มารับเบิ่งรับชมนำกันนะจ๊ะพี่น้อง
อสาธุ
สนุกกะสิ ค่อยทยอยให้ FC เบิ่งหมดทุกคนนะจ้า เบิ่ง มันก็สวยงามอีกแบบเนาะพี่น้อง
อันนี้ศรัทธาครอบครัวนพุทธให้จดจำคุณพระธรรมให้จดจื้อ
พระธาตุอิงฮังก็อีกแบบเนาะพี่น้อง เบิ่งถ้าผู้ใดมาโม
ให้มีแต่ความสุขความเจริญกากุ้งหุ่งเฮือง
ทนานะเพิ่นพี่น้องทำบุญ แต่ละวันเกิดพี่น้อง
ประสบผลสำเร็จในหน้าที่การงานอายุมั่นขวัญยืน
มาได้เด้อพี่น้องมารับชมได้
เดิน ขึ้นทางเหนือลงทางใต้ไปทางใดอย่าฆ่าอย่าของให้ข้าแก้วเสือกศัตรูหมู่มาน
งามขนาดเลย ถ้าเป็นกลางคืนแฮ่งสิงามพี่น้องอันนี้เป็นกลางเว็น
บ่อยพบอันหานบ่อยพานอันหายเด้อแม่เด้อให้มีอายุวันนะสุขะพละปฏิภาณธนสารด้วยสมนะเด้อแม่สาธ
คนกะทยอยมาขายเครื่อง กะหลายเติบแล้วพี่น้อง รับชมรับติดุตามเบิ่งนำกันเด้อ อันนี้คือบริเวณในพระธาตุนะจ๊ะพี่น้อง ก็มีช่างไฟเพิ่นมาตกแต่ง ภายในนะพี่น้อง ข้างบน ข้างเทิง อากับหลานกับปั๊มกันอยู่พี่น้อง ปูเป้ ปูเป้บายดี บายดีพี่น้องลูกบายดี ສະບາຍດີ เพิ่นก็มาเด้อจ้า ปูเป้เพิ่นก็ได้มาຫຼິ້ນນຳ ມາເບິ່ງ ມາຊົມ ມາກາບມາໄຫວ້ພະທາດສີໂຄດຕະບອງເດີຈ້າພີ່ນ້ອງ.
ຂໍເຊີນຈະເລີນພອນເດີ ອອກຕົນຍາດໂຍມຊາວພຸດທະບໍລິສັດ ທັງຫຼາຍທີ່ໄດ້ພ້ອມພຽງກັນ
ອັນນັ້ນຄື ຊິວ່າໄດ້ກຸດບໍ່ ຫຼືວ່າ
ພະທາດສີໂຄດຕະບອງ
ພະທາດສີໂຄດຕະບອງເດີພີ່ນ້ອງ ເພິ່ນປະກາດໄວ້
ນະ ພະເຈົ້າໃຫຍ່ຢູ່ທີ່ເທິງກະຕຶບເນາະ ເນື່ອງຈາກວ່າໃນ
ງາມບໍ່ພີ່ນ້ອງ?
ນະມັດສະການພະທາດສີໂຄດຕະບອງໃນປີນີ້
ອັນນີ້ຄືບໍລິເວນຂ້າງໃນ ຄົນກະມາທະຍອຍກາບມາໄຫວ້
ຂອງປະເພນີ
ພະທາດ ກາລະບູຊານຳເດີຈ້າພີ່ນ້ອງ.
ຄືກັບປີຜ່ານມາ ໂມທະນາ
ເບິ່ງນຳກັນນະຈ້າພີ່ນ້ອງ ມາ ຂ້າງໃນ ຝາກຊື່ສຽງຮຽງນາມໄວ້ໃນພະພຸດທະສາສະໜາ
ເປັນຕົ້ນແມ່ນການບໍລິຈາກ
ກາບໄຫວ້ເດີຈ້າພີ່ນ້ອງ
ປັດຈຸປັດໄຈເຂົ້າໃນການປະຕິສັງຂອນ
ແຕ່ວ່າສາວນຸກກໍບໍ່ໄດ້ກາບບໍ່ໄດ້ໄຫວ້ ມາແບບ
ວັດພະທາດ
ພາປູເປ້ມາເລາະເບິ່ງຊື່ໆເດີຈ້າພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າມັນກໍຍັງບໍ່ໄດ້ຮອດງານແທ້ ຖ້າຮອດມື້ງານແທ້ ສາວນຸກກໍຊິມາກາບມາໄຫວ້ ໃສ່ຜ້າຖົງມາເດີຈ້າພີ່ນ້ອງ ເພິ່ນໃສ່ຜ້າຖົງມາກາບໄຫວ້ເດີຈ້າພີ່ນ້ອງ.
ຄູບາອາຈານທີ່ມາຈາກທິດທັງສີ່ ເປັນຕົ້ນແມ່ນ
ອັນນີ້ຂຶ້ນມາທາງເທິງ
ຈາກ 10 ຕົວເມືອງເນາະ ໂດຍສະເພາະ 10 ຕົວເມືອງຂອງແຂວງຄຳມ່ວນທີ່
ເປັນວິວແຄມຂອງ
ເພິ່ນຈະໄດ້ເດີນທາງມາຮ່ວມ
ໄດ້ວິວແຄມຂອງນຳພີ່ນ້ອງ
ພະທາດສີໂຄດຕະບອງນີ້.
ເພິ່ນກາບໄຫວ້
ສຳລັບ ຜູ້ໃດຢາກຝາກຊື່ສຽງຮຽງນາມໄວ້ ກໍຮຽນເຊີນຈະເລີນພອນເດີ ຫຼືວ່າຢາກມາໃສ່ບາດສະຫວັນເນາະ ປ້ອນບາດສະຫວັນທັງເຈັດ
ມາກາບໄຫວ້ ປູເປ້ກັບອາເພິ່ນພີ່ນ້ອງ
ຈະເລີນພອນໄດ້
ຕິດອາ ຢາກໃຫ້ອາ
ມາເອົາໄປ
ບາຍດີ ບາຍດີພີ່ນ້ອງເລີຍລູກ ບາຍດີ
ປະຈຳວັນເກີດເນາະ ມີ
ນີ້ໆໆ ບາຍດີ ອີຫຼ້າ ບາຍດີພີ່ນ້ອງເລັວ ບາຍດີ
ມີທາງ
ບາຍດີ
ອັນນີ້ກໍມີ
ເພິ່ນດີໃຈພີ່ນ້ອງ ປູເປ້ດີໃຈ ເພິ່ນໄດ້ມາກາບໄຫວ້ພະທາດສີໂຄດຕະບອງເດີຈ້າພີ່ນ້ອງ.
ມີຈຳນວນປັດໄຈຢູ່ 20,000 ກີບເນາະ.
ສາວນຸກກະຊິຣີວິວລອບໆໃຫ້ພີ່ນ້ອງໄດ້ເບິ່ງເດີພີ່ນ້ອງ.
ຢູ່ບ້ານເຊໂນ
ໄປເບິ່ງນຳກັນເດີຈ້າ.
ມີປັດໄຈ
ອັນນີ້ຄືດ້ານຂ້າງເດີຈ້າພີ່ນ້ອງ ລອບໆໃຫ້ພີ່ນ້ອງເບິ່ງ ໄດ້ຮັບຊົມ ໄດ້ມາກາບມາໄຫວ້ພະທາດສີໂຄດຕະບອງນຳກັນເດີຈ້າພີ່ນ້ອງ.
ໄດ້ທຳບຸນຮ່ວມກັນ
ຮັບເບິ່ງຮັບຊົມຮັບຕິດຕາມໄປນຳກັນເດີຈ້າພີ່ນ້ອງ. ສຽງແອບໆ ສຽງເກີບປູເປ້ເດີຈ້າ. ຜູ້ໃດຢາກມາກາບໄຫວ້ພະທາດກໍມາໄດ້ເດີຈ້າພີ່ນ້ອງ. ອັນນີ້ຄືບໍລິເວນຮອບຂ້າງເດີຈ້າພີ່ນ້ອງ. ສຽງເກີບປູເປ້ ໃຫ້ພີ່ນ້ອງມາເຫັນວິວແຄມຂອງພີ່ນ້ອງ ຫຼືວ່າລິມໂຂງເດີຈ້າພີ່ນ້ອງ. ອັນນີ້ຊິເປັນດ້ານຂ້າງຂອງພະທາດ.
ອັນນີ້ດ້ານຂ້າງຂອງພະທາດເດີຈ້າພີ່ນ້ອງ ສວຍງາມບໍ່? ໃຜມາກາບມາໄຫວ້ ມາກາບມາໄຫວ້ໄດ້ເດີພີ່ນ້ອງ. ອັນນີ້ຄືດ້ານຂ້າງ ເຮົາຈະມາເບິ່ງດ້ານຫຼັງນຳພີ່ນ້ອງ. ອັນນີ້ຈະເປັນດ້ານຫຼັງເດີຈ້າພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າເພິ່ນກໍຍັງກຳລັງຕໍ່ເຕີມ ແຕ່ງເຕີມສາຍໄຟຂຶ້ນ ເພາະວ່າເວລາກາງຄືນຈະໃຫ້ມັນມີແສງໄຟງາມ. ໄອ້ຍ່າອີຫຼາຍຍ່າ ປູເປ້ຈອມປ່ວນກັບພີ່ນ້ອງ ໄດ້ຈູງໄດ້ຈັບເອົານຳ. ອັນນີ້ເພິ່ນກໍຈັດແຕ່ງໂຄມໄຟໄວ້ພີ່ນ້ອງ ຕົ້ນຈຳປາ ຕົ້ນຫຍັງ. ອັນນີ້ຄືດ້ານຫຼັງນະຈ້າພີ່ນ້ອງ ສວຍງາມ. ບໍ່ໄປເດີລູກ ອຸ້ຍ ອຸ້ຍ ຕົກ. ອັນນີ້ກໍຈະເປັນລິມໂຂງນະຈ້າພີ່ນ້ອງ ລິມຝັ່ງໂຂງ ຫຼືວ່າເປັນຝັ່ງໄທເນາະພີ່ນ້ອງ ຝັ່ງເພື່ອນບ້ານເຮົາ.
ນີ້ກໍມີມາອີກແລ້ວ ທາງຄອບຄົວຂອງພໍ່ອອກ
ງາມບໍ່ພີ່ນ້ອງ?
ສີພະຈັນ ຢູ່ບ້ານຈອມແກ້ວ
ໃຫ້ພີ່ນ້ອງໄດ້ເຫັນວິວທຳມະຊາດເນາະ. ເພິ່ນກໍຢູ່ລິມໂຂງ ຫຼືວ່າແຄມໂຂງເດີຈ້າພີ່ນ້ອງ.
ສາທຸເດີ
ເປະ
ປາດຖະໜາສິ່ງໃດຂໍໃຫ້ໄດ້ສິ່ງນັ້ນສົມດັ່ງ
ພີ່ນ້ອງ
ຊື່ວ່າໂພຍໄພສັງຢ່າໄດ້ມີມາ
ສວຍງາມບໍ່? ເພິ່ນກໍຈະມີພະນັກໃຫ້ລົງໄປຊົມບັນຍາກາດເນາະ ທາງລິມໂຂງ.
ຂໍໃຫ້ປະສົບຄວາມສຳເລັດຕາມຄວາມມຸ່ງມາດປາດຖະໜາ ຊື້ໄດ້ຂາຍໝານ ໃຫ້ໂຊກໃຫ້ໝານ
ສວຍງາມ. ບາງຄົນເພິ່ນກໍມາເກັບພາບເປັນທີ່ລະລຶກເດີພີ່ນ້ອງເນາະ. ໄດ້ມາ ສາວນຸກກໍຊິຖ່າຍຄືກັນພີ່ນ້ອງ ແລ້ວກໍຊິໂພສລົງເຟສບຸກໃຫ້ພີ່ນ້ອງໄດ້ເຫັນຄືກັນເດີພີ່ນ້ອງ.
ແຂວງສະຫວັນນະເຂດນີ້ມາຫຼາຍ
ຈະ <laughs> ຈະ ອັນ
ພີ່ນ້ອງທາງແຂວງ
ອາກັບຫຼານພີ່ນ້ອງ ອາເພິ່ນຢາກຖ່າຍຮູບຫຼານ ຫຼານເພິ່ນລິກລັກລິກລັກ <laughs> ລີ
ໂດຍສະເພາະເມືອງໄກສອນ ເມືອງ
ເບິ່ງອາກັບຫຼານເພິ່ນ
ເມືອງເຊໂປນມາຫຼາຍ ມາແບບພ້ອມພຽງກັນ
ງາມເດີພີ່ນ້ອງ ເພິ່ນກໍມາກາບມາໄຫວ້ ມາຖ່າຍຮູບເປັນທີ່ລະລຶກ.
ຖືວ່າເປັນໂອກາດ
ອັນນີ້ກໍເວລາປະມານ 4 ໂມງອະພີ່ນ້ອງ 4 ໂມງແລງ 4 ໂມງເຢັນພີ່ນ້ອງ.
ບຸນນະມັດສະການພະທາດສີໂຄດຕະບອງ
ເລາະແລງໆ ພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ ພີ່ນ້ອງ ຫົວຫຍຸ້ງຫົວຫຍອງ ລົມພັດເຢັນດີເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ລົມພັດເຢັນໆ ຢູ່ໃນລິມໂຂງພີ່ນ້ອງ ສູດອາກາດ. ເຮົາກໍໄດ້ມາກາບມາໄຫວ້ພະທາດນຳພີ່ນ້ອງ ສວຍງາມບໍ່?
ມາໄຫວ້
ພີ່ນ້ອງໄດ້ເຫັນບໍ່?
ຄິດເຖິງພະພຸດ ພະທຳ ພະສົງ ແລ້ວກໍໄຫວ້ພະເຈົ້າ
ສວຍງາມພີ່ນ້ອງ.
ເທິງກະຕຶກ ກໍເພື່ອເປັນສິລິມົງຄົນໃຫ້ແກ່ຊີວິດ ການດຳລົງຊີວິດ
ປີໜຶ່ງມີຄັ້ງໜຶ່ງເດີຈ້າ ເພິ່ນກະທຸກໆປີເພິ່ນກະຊິຈັດງານເດີຈ້າພີ່ນ້ອງ ຈັດງານໃຫ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງມາກາບມາໄຫວ້ ທຸກໆປີຈະມີກະອັນ ຫຍັງວະ ກາບບູຊາເດີຈ້າພີ່ນ້ອງ ກັບຢ່າງຄືພະທາດອີງຮັງນະຈ້າພີ່ນ້ອງ ຄ້າຍໆກັນພີ່ນ້ອງ.
ໂອ້ ດອກຈຳປາພີ່ນ້ອງ ງາມໆ ເພິ່ນເອ້ເພິ່ນແຕ່ງ ກາງຄືນນີ້ແຮງງາມເລີຍລະພີ່ນ້ອງ. ອັນນີ້ມັນເປັນກາງເວັນ ເພາະວ່າແດດກະເລີ່ມອ່ອນລົງແລ້ວພີ່ນ້ອງ ກະບໍ່ປານໃດ ຄົນກະມາຍັງບໍ່ທັນຫຼາຍ ແບບຕອນເຢັນໆເພິ່ນຈະມາເລາະມາຫຍັງ ແລະສາວນຸກກໍຊິອອກໄປຖ່າຍບັນຍາກາດຂ້າງນອກໃຫ້ FC ເບິ່ງນຳກັນເດີຈ້າພີ່ນ້ອງເດີ. ລໍຮັບຊົມລໍຕິດຕາມໄປນຳກັນເດີຈ້າ. ບັດນີ້ສາວນຸກກໍໄດ້ອອກມາຂ້າງນອກແລ້ວຈ້າພີ່ນ້ອງ ມາເບິ່ງຮ້ານຂາຄຳ. ອັນນີ້ເພິ່ນຂາຍຜ້າແພນະຈ້າພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ ຊຸດໜ້າຮັກໜ້າຮັກ ສາວປູເປ້ເລີຍພີ່ນ້ອງນະ. ຕາຊ່າງແຮງອີ່ຫຼີ ຂາຍຜ້າພີ່ນ້ອງ. ຂີ່ເລາະ <laughs> ຂີ່ມໍເຕີໄຊພາກັນອອກມາຈາກພະທາດແລ້ວຈ້າພີ່ນ້ອງ. ເລາະ ເພິ່ນກໍມີຄົນເລາະຫຼາຍແລ້ວພີ່ນ້ອງ. ເອົາແຫວນໂຄມໄຟນັ້ນນະ ມົນໆ ຢາກໄດ້ເດ້ເນາະ. ພີ່ນ້ອງ ໄປເລາະຂາຍເສື້ອຜ້າເດັກນ້ອຍ ຕັດແວ່ນຕາຂະຫຍາຍພີ່ນ້ອງ. ພາກັນເລາະໃຫ້ພີ່ນ້ອງໄດ້ເຫັນໄດ້ຮັບຊົມ. ເຂົາຂາຍຜ້າຖົງເດີຈ້າພີ່ນ້ອງ ອັນນີ້ຜ້າຖົງຜ້າບ່ຽງ ຂາຍເສື້ອຜ້າ ຂາຍເສື້ອຜ້າ ຂາຍລອງເທົ້າ ຂາຍຊຸດໄໝເສື້ອໄໝພີ່ນ້ອງ. ເຄີຍເບິ່ງໄໝ ຢູ່ທຸກໂຕ 15,000 ພີ່ນ້ອງ. ງາມໄດ໋ ງາມໄດ໋ພີ່ນ້ອງ. ອັນນີ້ຕານິວພີ່ນ້ອງ ເລາະໃຫ້ພີ່ນ້ອງເບິ່ງເດີ ຕິດຕາມໄປນຳກັນເດີຈ້າພີ່ນ້ອງ. ອັນນີ້ຄົນມາຍັງບໍ່ທັນຫຼາຍເດີຈ້າ. ຂາຍເສື້ອຜ້າ ຂາຍເສື້ອຜ້າພີ່ນ້ອງ. ກະໂຕງາມບໍ່ພີ່ນ້ອງ. ແມ່ກິນນີ້ນະ ຕາຊ່າງເລີຍ ຂອງຜູ້ຍິງເດັກນ້ອຍຫັ້ນນະ. ເຂົາຍັງຂາຍແບບນີ້. ອັນນີ້ເພິ່ນກໍຍັງຕັ້ງເຕັນວ່າພີ່ນ້ອງ ຍັງວ່າງເປົ່າ ຄົນມາຂາຍຍັງພັນຫຼາຍ. ກະເປົາພີ່ນ້ອງ ກະເປົາເພິ່ນສານດ້ວຍໄມ້ ງາມບໍ່? ໜ້າຮັກ ໜ້າຮັກ ຕາຊ່າງ. ໂອເຄພີ່ນ້ອງ ເລາະຊົມຕາມລອງເທົ້າພີ່ນ້ອງ. ບໍ່ໄດ້ຍ່າງເລາະເດີ ເພາະວ່າມັນເດີ່ນກວ້າງພີ່ນ້ອງ. ປູເປ້ເພິ່ນກໍຊົນແດ່ ສາວນຸກກໍຊິຖ່າຍ. 10 ປາຍພັນ 18,000 ກໍມີ 15 ກໍມີ. ເສື້ອຜ້າຖືກພີ່ນ້ອງ ໂຕລະ 100 ເສື້ອຜ້າຢູ່ນີ້ພີ່ນ້ອງ ເພິ່ນຂາຍ.
เฮือนบูฮานพี่น้อง แต่ละแขวง แต่ละหมู่บ้าน แต่ละเมืองพี่น้อง อันนี้ก็สนามเดิ่นบานนะจ๊ะพี่น้อง เพิ่นแข่งเดิ่น แข่งกิฬาเตะบานอยู่พี่น้อง พี่น้อง ให้พี่น้องถ้าเห็นบรรยากาศยามแลงๆ พี่น้อง เพิ่นเตะบานพี่น้อง ก็ขวดน้ำเยอะแยะพี่น้อง เตะบานเด้อจ้ะพี่น้อง อันนั้นก็สิเป็นพระธาตุเด้อจ้ะพี่น้อง งามๆ ริมแคมโขง ให้ FC พี่น้องได้เห็นหมดทุกผู้ทุกคนนะจ้า คนมาเบิ่ง คนก็จะมาเบิ่งเพิ่นเตะบานพี่น้อง เพียบเลยคนหลาย พี่น้อง เห็นบ่ ถ่ายรอบๆ ให้พี่น้องได้เห็นได้รับชมกันจ้า ติดตาม คลิปนี้สาวนุ๊กก็สิได้ลาพี่ลาน้องไปก่อนเด้อจ้า พี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวแพนสาวนุ๊กให้เด้อจ้า ลาไปก่อนจ้า บ๊ายบาย